รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะยังคงเดินทางไปตามที่ต่างๆค่ะเรานำภาพสวยๆนะคะจากการที่ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นรัตมณีในทุกๆ ครั้งนะคะในแต่ละช่วงของรายการอยากจะพาท่านผู้ชมนั้นท่องเที่ยววัดท่องเที่ยวเมืองไทยกันและวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวทำบุญ และร่วมอนุโมทนาบุญ ในงานสืบสานประเพณีจุลกฐินปีที่ 19 และงานฉลองรูปหล่อหลวงปู่แบนจันทสโร ผู้สร้างตำนานเรือแม่ตะเคียนทอง เศรษฐีเรือทอง องค์ใหญ่ สูง 24 เมตร รวมฐาน ณ วัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในระหว่างวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 21 ตุลาคม 2567 โดยในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดพุน้อย พร้อมด้วยคณะกรรมการวัด ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่แบนจันทสโร รุ่นเศรษฐีชนะจน เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกสำหรับพุทธศาสนิกชนที่ได้ร่วมทำบุญ สร้างอุทยานบูรพาจารย์เศรษฐีเรือทองหลวงปู่แบนจันทสโร และกิจกรรมการทอผ้าจุลกฐินได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในวันนี้เป็นวันที่2ของงาน ยังคงมีบรรดาศิษยานุศิษย์เศรษฐีเรือทอง ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา หลั่งไหลสายทานศรัทธา เดินทางกันมาร่วมงานบุญอย่างหนาแน่น เนื่องจากในวันนี้จะมีกิจกรรมที่สำคัญ คือพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการแข่งขันการชกมวยไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองวัดพุน้อย และพิธีแห่องค์กฐินและผ้าจุลกฐินที่ยิ่งใหญ่อลังการ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่นักท่องเที่ยว ตลอดจนนักแสวงบุญที่ได้เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ กิจกรรมในภาคเช้าเริ่มจากขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ตระการตา นำโดยขบวนเชิดมังกรทองจากนครสวรรค์ พร้อมด้วยขบวนวัฒนธรรมที่มีนางรำจากชาติพันธุ์ต่างๆ ในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่มากกว่า 600 ชีวิต ต่อด้วยวงโยธวาทิตนำขบวนสาวงามบ้านหมี่ถือป้ายงาน ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานนำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธาน ตามด้วยขบวนธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ ปิดท้ายขบวนด้วยช้าง7เชือก พร้อมด้วยทหารโบราณ ขบวนเดินทางมาถึงบริเวณพิธีประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอัญเชิญถ้วยพระราชทานวางบนโต๊ะหมู่บูชา จากนั้นเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้เข้าร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เสร็จแล้วถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเป็นที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับกิจกรรมในภาคบ่ายเริ่มจากพิธีแห่องค์กฐินและผ้าจุลกฐินเวียนทักษิณาวัตรรอบอุโบสถโดยได้รับเกียรติจากดร.สมชายรักษาสัตว์ให้เกียรติมาเป็นประธานพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ร่วมขบวนแห่อย่างล้นหลามพร้อมนำเรือที่ผ่านการเข้าพิธียกเรือเสริมเรือมาร่วมขบวนแห่จนแน่นทั่วบริเวณรอบๆอุโบสถดูแล้วงดงามตระการตาสร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ที่ได้มาชมเป็นอย่างมากจากนั้นขบวนแห่ผ้าจุลกฐินเข้าสู่บริเวณพิธี เริ่มพิธีถวายผ้าจุลกฐินโดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำถวายผ้ากฐินพระสงฆ์ประกอบพิธีอุปโลกกฐินประธานในพิธีถวายบริวารกฐินพุทธศาสนิกชนทุกสายบุญทยอยถวายบริวารกฐินประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาจากนั้นพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธี รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านนายอำเภอ แล้วก็ <coughs> ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน และขอเจริญพรกับ พี่น้อยซึ่งเป็นประธานกฐินในปีนี้ นะฮะแล้วก็ครอบครัวของพี่น้อย อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญ ในกุศล ที่ได้มาทอดกฐินร่วมกันในครั้งนี้ และก็ขอเจริญพรกับลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองทุกท่าน ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ในวันนี้ เพราะฉะนั้น ในงานกฐินในปีนี้เนี่ยอาตมาก็ถือว่าเป็นปีที่พิเศษสุดเลยเพราะว่าทุกปีนั้นเราก็ทำจุลกฐินเช่นเดียวกันแต่ว่า ไม่ได้ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ ที่พูดว่ายิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้นั้นก็เพราะว่า ปีนี้เราได้สร้าง หลวงปู่เราเนี่ย จนเสร็จสมบูรณ์มา ถึง 80-90% แล้ว นะ เพราะฉะนั้นกฐินปีนี้ถือว่า เป็นกฐินที่ยิ่งใหญ่นะฮะร่วมฉลองหลวงปู่ไปด้วย อาตมาภาพเองนั้นก็ ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่น้อยด้วยที่ได้มาสร้างหลวงปู่ให้ซึ่งอาตมาคิดว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับพวกเราทั้งหลายเศรษฐีเรือทอง หลวงปู่เนี่ย สูง พร้อมฐานใน24 เมตรแต่ว่า พวกเราเนี่ยได้ร่วมกันสร้างกันทำ ไม่ถึงปีก็สำเร็จมาได้ป่านนี้ เพราะฉะนั้นอาตมาถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆสำหรับพวกเรา และอาตมาก็อยากจะขอกล่าวคำอนุโมทนากับพี่น้อยและก็ครอบครัวอีกสักครั้งหนึ่ง ที่ให้เราได้มาร่วมด้วยช่วยกันทำให้หลวงปู่นั้นได้ยืนตั้งสง่าอย่างนี้ พวกเราหันไปเห็นหลวงปู่ทีไรก็ ซึ้งใจ เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าหลวงปู่เนี่ย เราก็ ทีมงานหรือคณะช่างคณะกรรมการทั้งหลายที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันที่ได้ทำมา ได้ถึงขนาดนี้เนี่ยก็คิดว่าพวกเราก็จะได้มอบให้เป็นของขวัญสำหรับในปี 68 เลย แล้วก็ส่งท้ายปีเก่า67 ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ซาบซึ้งใจอย่าให้พูดอะไรไปมากกว่านี้เลย ก็ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งแล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดี แล้ววันนี้ที่ได้มาร่วมทอดกฐินกันก็ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเลยขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
สวัสดีครับผมนายณภัทร
ไปอุ้มได้เลยนะครับ
เอ็มอ่อนนายอำเภอ
ได้วัตถุมงคล 1 องค์ทำบุญ 500 บาท
บ้านหมี่จังหวัดลพบุรีวันนี้เราอยู่ในสถานที่ของบริเวณอุทยานของวัดพุน้อยอำเภอบ้านหมี่
ครับรอถวายกับหลวงพ่อจะได้รับวัตถุมงคล
เป็นปีมหามงคลนะครับซึ่งวันปีนี้เป็นปีที่พวกเราได้
นะแล้วแต่ละอุ้มแต่ละกองแล้วแต่จำนวนเงิน
น้อมนำเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
แล้วแต่หลวงพ่อจะพิจารณาว่าจะมอบ
ในปีมหามงคลครบรอบ 6 รอบด้วย
ของที่ระลึกในงานจุลกฐินปีที่ 19 ของเรา
ซึ่งปีนี้วัดผู้น้อยได้จัดงานปีจุลกฐินเป็นปีที่
ว่าท่านจะให้อะไร
19ซึ่งพี่น้องหลายหมื่นคนมากันในช่วงวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันหนึ่งที่เราได้
ครับช่วงนี้ใครออกมาอีกแล้วพุ่มใหญ่ๆมาด้านในนี่เลยครับมานี่เลยจ้ะ
มาร่วม กิจกรรมของพระครูพัฒนาโสพลพัฒนคุณของเราหรือหลวงพ่อทินนับว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลอย่างยิ่งวัดผู้น้อยได้จัด
รอเรืององู จอจานงองู
ไทยไฟท์ ซึ่งเป็นการรวบรวม
1040ชลบุรี
คนที่เป็นนักมวยนะครับ
อีซูซุจอจานงองู
ทุกชาติพันธุ์เข้ามาแล้วก็วันนี้จะค่ำคืนนี้มีเวที
1040 รถร้านค้า
การต่อยมวยไทยไฟท์บริเวณพุทธน้อย
1041จอจานงองู
ซึ่งเราได้มีการแห่ถ้วยพระราชทาน
1041กลับไปที่รถท่านด่วน
7 ถ้วยซึ่งนำขบวนมาด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ
รถร้านค้ามาลงของลงไม่ได้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
โดยมีช้างทั้ง 7 เชือกมี
พุ่มใหญ่ด้านนี้เลยครับพุ่มใหญ่
นางงามบ้านหมี่ของเรานะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อีกหลายร้อยชีวิตด้วยแรงศรัทธาของพระอาจารย์ทินที่ท่านได้ทำโครงการ100
ร้านหลวงเฮียหมวยตั้ง
ร้อยดวงใจหรือโครงการสังฆประชานุเคราะห์ให้กับทางจังหวัดลพบุรีให้กับคนลพบุรีทั้งจังหวัดทั้ง 11 อำเภอโดยโครงการของท่านนั้นได้สนับสนุนคนที่เกี่ยวกับทางด้านประสบไฟไหม้หรืออุทกภัยอัคคีภัยต่างๆวาตภัย
ครับนั่งพัก กันสักครู่หนึ่ง ตอนนี้
ในพื้นที่เพราะนั้นโครงการมูลนิธิเศรษฐีเรือทองท่านได้เข้ามาดำเนินการทำให้พี่น้องชาว
สำหรับเวทีของเรา เวทีไทยไฟ ทางด้านเวทีไทยไฟก็
ตำบลบ้านหมี่ทั้ง 22ตำบลได้เกิดแรงศรัท
เชิญถ้วยพระราชทานมาเสร็จสิ้น ถ้วยอีซูซุมาเรียบร้อย
ธาในบารมีของพระอาจารย์ทินแล้วก็
สำหรับรถอีซูซุก็มาแจกที่วัดภูน้อยของเรานี่
บูรพาจารย์ของ อาจารย์แบนเกจิอาจารย์มูลนิธิเศรษฐีเรือทองซึ่งจะเห็นอยู่บริเวณด้านหลังสูงตระหง่าน 24 เมตรเพื่อที่จะเป็นปีมหามงคลแล้วก็บริเวณโดยรอบนี้ท่านพระครูพระอาจารย์ทินก็จะได้ ปรับพื้นที่เป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนจังหวัดลพบุรีอีกแห่งหนึ่งในอันใกล้นี้นะครับ และท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่น้อง จังหวัดที่ใกล้เคียงเราของทั้งลพบุรีเอง จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัด นครสวรรค์ตลอดจนโคราช แล้วก็พี่น้องที่มาจากทุกสารทิศในปีนี้ที่มาเป็นปีจุลกฐินให้กับพระครูทินก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับปีจุลกฐินปีที่ 19 ของวัดพุน้อย ซึ่งจะได้นำรายได้ต่างๆนั้นมาพัฒนาทั้งวัดเอง แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดลพบุรีทั้ง 11 อำเภอ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคนที่มาร่วมงานของวัดพุน้อยในปีนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
เป็นของฝัน ส่งท้ายปีเก่า ในปี 67 เนี่ย แล้วก็ย่างเข้าปี 68 ก็เป็นของฝันชิ้นใหญ่ให้เลย เป็นของฝันอันล้ำค่าที่เราจะมอบให้ลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็ชาวโลก เพราะว่าการที่เราได้สร้างหลวงปู่ในครั้งนี้นะถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับลูกศิษย์เศรษฐีเรือทอง แล้วก็ไทยไฟหรือว่าหน่วยงานราชการทุกท่านทุกภาคส่วนเลย ซึ่งเสร็จได้ไม่ถึงปี อย่างที่เราได้เห็นในภาพ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุด เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ย อาตมาภาพขอขอบคุณอนุโมทนาบุญ กับทุกท่านทุกคน
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันทางโซเชียลมีเดียรายการของเราจะคัดเลือกแล้วก็จะจัดส่งของที่ระลึกให้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418